สวัสดีครับ มาอยู่กับ Honda City ฮะ คันนี้ครับ ติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วพร้อมกล้องบันทึกหน้า กล้องถอยระบบ Android ด้วยนะครับ มาดูฮะ อันนี้เป็นกล้องบันทึกนะฮะ เรียกดูได้ครับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ บันทึก อันนี้เป็นกล้องหลังบันทึก สามารถวนลูปแบบนี้ได้นะครับ นี่คือหน้าจอ Home นะครับ หน้าจอแอปพลิเคชัน เวลาเราเรียกดูกล้องให้กดตัวนี้ฮะ เราจะเห็นตัวนี้กล้องบันทึกหลังนะครับ กดอีกทีนึงเป็นกล้องบันทึกหน้าครับ ต่อมากล้องถอยฮะ เข้าเกียร์ถอยฮะ เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว แรม สอง รอม สามสิบสอง สามารถเชื่อมต่อกล้องถอยและ control พวงมาลัยได้นะครับ สำหรับคันนี้ไม่มี control นะฮะ โอเค มาดูหน้าจอแอปพลิเคชันกันหน่อยฮะ หน้าจอ Home แบบนี้นะครับ หน้าจอแอปแบบนี้ฮะ ฝากช่องแต่งรถด้วยนะครับ ช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เป็นช่องใน YouTube นะฮะ สามารถเข้าไปติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับ มีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ งานใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ งานอัปเดตใหม่มีทุกวันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เท่านี้ฮะ ลาไปก่อนครับ